สำหรับพลังงานในวันนี้นะคะ แม่หมอมองเห็นพลังงานนะคะจากไพ่สี่ใบนี้นะคะจากการตั้งจิตอธิษฐานนะคะขอไพ่สี่ใบเพื่อตั้งหัวข้อค่ะ แม่หมอเห็นพลังงานของคนที่นะเขาอยากเป็นเหมือนคุณค่ะ นะพลังงานวันนี้มีคนที่เขาอยากเป็นเหมือนคุณค่ะทำไมเขาถึงอยากเป็นเหมือนคุณคะขอดูพลังงานเบื้องต้นสี่ใบของคุณก่อนนะ พลังงานของนะหมายเลขหนึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณ คนที่กำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้รับสิ่งใหม่ ๆ ได้รับสิ่งที่ดีนะคะ เป็นพลังงานของนะคะการเชื่อมต่อการอยากเป็นนะคะการอยากประสบความสำเร็จการได้รับสิ่งที่ดีค่ะ พลังงานของหมายเลข 52 พลังงานของพระแม่ลักษมีค่ะ พลังงานของคุณเนาะเป็นคนที่มีจิตเมตตาสูงมากๆเลยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีความสง่างาม นะคะได้รับความนิยมชมชอบนะคะเป็นคนที่มีเมตตามหานิยมในตนสูงมากๆ พลังงานของหมายเลข 51 พระนารายณ์นะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีความยุติธรรมที่สูงมากๆนะคะ และเป็นพลังงานของคนที่นะปกป้องคนอื่นได้ด้วยค่ะพลังงานหมายเลข 16 ค่ะนะคะนินบันทเทพสุดานะคะพลังงานของคนที่นะคะแสวงหาโอกาสมีกำไรธุรกิจการงานนะคะมีกำไรมากๆ พลังงานของนะคะผู้ที่ทำสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จนะคะจนทำให้มีคนที่เขาอยากเหมือนคุณนะคะพลังงานของคุณณวันนี้ตอนนี้นะคะเหมือนเป็นไอดอลนะให้เขาเหล่านั้นอยากประสบความสำเร็จ อยากเป็นเหมือนคุณ อยากมั่งอยากมีอยากสวยอยากหล่ออยากมีเมตตามหานิยม อยากเป็นที่รักใคร่นะคะโดยรวมนะที่หมอดึงออกมานะคะเดี๋ยวเราใช้พลังงานหน้าไพ่ตีโลกาสำรับนี้นะคะบ่งบอกถึงพลังงานของคุณนะตอนนี้เวลานี้นะคะว่าเป็นเพราะอะไรทำไมถึงมีคนที่เขานะคะอยากเหมือนคุณ และเขานะคะจะทำอย่างไรที่เขาอยากเหมือนคุณนั้นเขาคิดดีไม่ดีหรืออย่างไรขอให้อำนาจนะไพ่ตีโลกาสำรับนี้ช่วยบอกทีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง monna tarot ค่ะ พลังงานวันนี้เป็นพลังงานโดยรวมเป็นคลิป random ซึ่งแปลว่าสุ่ม อาจจะตรงกับคุณมากหรือน้อย จงใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมให้ดี ถ้าชอบนะคะ หัวข้อนี้รู้สึกพลังงานตรงพลังงานใช่นะคะ เรามาดูกันต่อ ถ้ารู้สึกไม่ชอบไม่ใช่ปล่อยวางละวางเลื่อนผ่านนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิง ฟังเพื่อเป็น guideline ได้ แต่ใช้ในการตัดสินใจไม่ได้ การตัดสินใจต้องเป็นการดูดวงนะคะ เฉพาะตนเฉพาะคุณเป็นดวงของคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตัวตนของคุณนะตอนนี้เวลานี้นะ แม่หมอเห็นพลังงานของคนที่มีศีลสติสมาธิปัญญา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะคะ จะเป็นคนที่เริ่มต้นทำธุรกิจการงานใด ๆ ประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ จะมีโชคมีลาภนะคะในเรื่องของการงานบางคนนะคะ ได้โชคได้ลาภต้อนรับพุทธศักราชใหม่นะคะ ได้รับข่าวดีนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน หยิบจับสิ่งใดนะคะ เป็นเงินเป็นทอง ธุรกิจค้าขายการงานดีค่ะนะคะ มีผลกำไรมั่งคั่งนะจะได้รับนะการนิยมชมชอบจากผู้คนอย่างมากมายเลยนะคะ ถ้าคน ถ้าทำงานทางด้านสื่อโซเชียลออนไลน์คุณจะมีชื่อเสียงทางด้านสื่อโซเชียลออนไลน์ธุรกิจการงานของคุณนะกำลังจะโดดเด่นโด่งดังมากๆจะเป็นธุรกิจการงานที่ใครๆก็ต้องพูดถึงกล่าวถึงอย่างแน่นอนนะคะพลังงานของคุณนะหมายเลข51หมายเลข16หมายเลข1หมายเลข52เป็นพลังงานเบื้องต้นที่แม่หมอนะคะเปิดดูได้นะคะคุณเป็นอย่างไรในสายตาของคนที่เขามองคุณคะทำไมคนพวกนั้นนะเขาถึงอยากเป็นเหมือนคุณขอดูเพิ่มเติมนะคะตัวตนของคุณตามที่หมออ่านให้นะคะและตัวตนที่คนอื่นเขามองคุณเข้ามาเขารู้สึกอย่างไรพระพิฆเนศขึ้นอีกแล้วคุณคะ ดังๆขอกังวานพระพิฆเนศขึ้นอีกแล้ว นะคะขึ้น2ใบเลยนะนะคะพระพิฆเนศนะคะ คณะปิตินะคะการเชื่อมต่อกับพลังงานอันสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็พระพิฆเนศนะองค์นี้ เกิดขึ้นนะคะความสำเร็จค่ะคุณจะถูกตอบรับความสำเร็จการเริ่มต้นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะมีดวงโชคลาภวาสนานะโชคของการทำงานโชคของการทำเงินนะคะคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านในสายตาผู้คนนะคุณเป็นดั่งลูกรักเนาะเขารู้สึกว่านะคะคุณทำสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จนะบวกกับพลังงานไพ่ใหม่เลขหนึ่งเนี่ยนะคุณมีสนามพลังงานนะที่ดีมากๆนะคะมีการเชื่อมต่อพลังงานที่ดีอยู่เสมอเป็นคนที่มีนะคะพลังงานสนามพลังงานเดียวกับพระเจ้าก็เป็นไปได้นะคะหมายเลข46นะเพิ่มเติมนะคะพลังงานของหมายเลข69นะคะโมฮินีค่ะคุณดูแบบสวยหล่อ ดูได้รับความนิยมชมชอบดูได้รับการเคารพยกย่อง นะคะบางคนที่เขาอยากเป็นเหมือนคุณ ก็มีพลังงานของคนที่เขาอิจฉาคุณนะ มีพลังงานของคนที่เขาต่ำกว่าพลังงานที่ต่ำกว่าคุณนะไม่ใช่ว่าฐานะหน้าที่การงานการเงินต่ำนะเหมือนพลังงานจิตใต้สำนึกของเขายังไม่ได้พัฒนาค่ะนะคะ พลังงานของนะคะคนที่อิจฉาหลอกลวงวางอุบายอยากดิสเครดิตคุณอยากขึ้นแท่นอยากขึ้นตำแหน่งแทนคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่นะคะเขาต้องแข่งขันเกี่ยวกับธุรกิจการงานกับคุณก็ได้นะนะคะธุรกิจการงานเดียวกันงานสายอาชีพเดียวกันนะเขามองว่านะคะพลังงานของคุณนะตอนนี้เวลาเนี้ยนะคะถูกชื่นชมชื่นชอบคุณอาจารย์นะคะเป็น number one นะในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่นะให้เป็นผู้ที่ถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โอกาสนะคะในตำแหน่งที่ใหญ่โตหรือคุณเองนะคะก็เป็นที่รักใคร่ของผู้คนค่ะเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนที่ทำงานนะคะลูกค้าหัวหน้าเจ้านายดูใครๆนะก็รักใครคุณนะดูเหมือนคุณเป็นนะคะจุดศูนย์กลางของนะคะจักรวาลเลยนะตอนนี้เวลานี้นะดึงดูดให้คนสนใจดึงดูดให้คนรักดึงดูดให้คนชื่นชมค่ะรูปลักษณ์รูปกายของคุณก็สวยหล่อมากๆเลยนะในสายตาของเขา นะพลังงานของเลข6เนี่ยคือพลังงานของพระศุกร์ นะในสายตาที่เขามองคุณนะคุณดูดีอะนะคุณมีเสน่ห์ คุณดูสวยหล่อนะคะเขาก็อยากที่จะนะอาจจะไปนะเสริมสวยเสริมหล่อเพื่อที่จะสวยหล่อให้ได้มากกว่าคุณนะเพื่อที่จะดึงดูดความสนใจให้ผู้คนนะสนใจมากกว่าที่เขา เขากว่าที่เป็นอยู่อะค่ะเรียกร้องความสนใจจากคนอื่นให้มาเรียกร้องความสนใจที่เขาแทนให้มาให้ความสนใจที่เขาแทนพลังงานของคนที่นะคะอิจฉาคุณที่คุณถูกรักและเขาพยายามนะทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองถูกรักเช่นเดียวกันค่ะแต่นะคนพวกนี้เขาลืมในเรื่องของพลังงานจิตนะพลังงานจิตที่ส่งออกนะคะถ้าเขาไม่ได้รับการพัฒนาทางด้านสมาธินะคะทางด้านจิตวิญญาณไม่ได้รับการเลื่อนระดับทางด้านจิตวิญญาณอยู่ในพลังงานที่ขุ่นมัวอยู่ในพลังงานของรักโลภโกรธหลงนะการอยากมั่งอยากมีการอยากเอาชนะนะเขาก็ยิ่งจะถดถอยเพราะพลังงานของคุณนะแม่หมอบอกเลยเป็นพลังงานของคนที่มีสมาธิมีสติมีปัญญามากๆนะใช้แสงธรรมในเรื่องของการนำทางนะพลังงานของผู้ที่นะคะรักความยุติธรรม บางทีคนคนนั้นนะคะเขาอาจจะอยากเป็นเหมือนคุณอยากได้รับความรักอยากได้รับการยกย่องอยากได้รับโอกาสที่ดีนะคะอยากสวยหล่ออยากดูภูมิฐานนะคะเหมือนพลังงานของคุณเนาะไม่ว่าจะแต่งลุคใดนะคะอาจจะมีคนชมคุณเสมอชุดนี้ก็สวยชุดนั้นก็สวยเขาพยายามที่จะแต่งตัวเหมือนคุณเลียนแบบคุณนะคะแต่เขาก็อาจจะนะไม่ได้ถูกชื่นชมเพราะพลังงานเช่นนี้ก็ขึ้นอยู่กับไม้แขวนด้วยนะคะเขาพยายามที่จะเลียนแบบคุณค่ะนะอยากเพราะอะไรเพราะเขาก็อยากประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับคุณมีพลังงานของคนที่เขานะคะมีความริษยาในความเป็นคุณด้วยนะคะ แล้วก็มีพลังงานของคนที่เขานะคะอยากเป็นเหมือนคุณ นะคะชื่นชมคุณก็มีเช่นกันพลังงานของความเป็นไอดอลก็ยังมีอยู่นะคะช่วงนี้นะเสน่ห์ของคุณเหลือล้นมากๆเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะใครเห็นใครก็รักแล้วก็มีพลังงานของบางคนนะคะเขาเห็นเขาก็นะคะรู้สึกอิจฉานะคะอยากเป็นเหมือนคุณอยากถูกยอมรับอยากถูกรักอยากได้โอกาสอยากประสบความสำเร็จอยากประสบความสำเร็จในชีวิตเช่นเดียวกับคุณค่ะ พลังงานของหมายเลข70ค่ะวราหารตาลค่ะ พลังงานของคนที่นะคะเขากำลังกอบกู้ภาพลักษณ์นะคะทำภาพลักษณ์ให้ดีเหมือนคุณนะค้นหาลอกเลียนแบบนะแม่หมอมองว่ามีพลังงานของคุณนะ เป็นพลังงานของคนที่กำลังถูกลอกเลียนแบบบางทีก็นะถูกลอกเลียนแบบในเรื่องของคำพูดวาจาการแต่งตัวการใช้ของนะบางคนเขาพยายามเลียนแบบในทุกๆเม็ดที่เป็นคุณด้วยนะ ค้นหาคุณอย่างมากนะเพื่อที่จะเอามาต่อสู้นะกับคุณเพื่อที่จะถูกยอมรับได้อย่างคุณค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่นะคะค่ะในเรื่องของความรักค่ะในเรื่องของการถูกยอมรับ นะคะเขาอยากถูกเคารพอย่างคุณก็เป็นไปได้นะแม่หมอเห็นพลังงานของคุณเนี่ยนะคะโดดเด่นนะโดดเด่นมากๆตั้งแต่ไพ่แม่หมอออกมาเนี่ยนะคะโดดเด่นในทุกๆเรื่องจนทำให้นะคะมีคนบางคนบางกลุ่มบางจำพวกน้อยนิดที่เขาอิจฉาคุณอยากได้อยากมีอยากรวยเหมือนคุณอยากถูกรักอยากมีเสน่ห์นะคะอยากถูกชื่นชมอย่างคุณนั่นเองค่ะ พลังงานของคุณนะถูกลอกเลียนแบบอยู่นะคะแต่แม่หมอจะบอกว่าคุณเป็นคนเดียวในจักรวาลนี้นะคุณเป็นคนเดียวในโลกนี้ไม่ว่าคนคนนั้นนะคะเขาจะต้องการลอกเลียนแบบใดๆคุณก็เป็นนะคะสิ่งที่เขาทำอ่ะมันยากมากๆเลยนะ ยิ่งเขาลอกเลียนแบบคุณมากเท่าไหร่นะคะเขายิ่งสูญเสียตัวตนหยุดในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง เขาจะเป็นคนที่ไม่มีอัตลักษณ์ในตัวเองที่ชัดเจน ไม่มีเอกลักษณ์นะคะของตัวเองที่ชัดเจน เขาลอกเลียนแบบอัตลักษณ์ของคุณ ซึ่งคุณนะคะพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะอัตลักษณ์ของคุณก็ชัดเจนนะขึ้นเรื่อยๆ เขาจะตามคุณอยู่หลายก้าวในชีวิตของเขาอย่างแน่นอน คุณก็พัฒนาหนีเขาไปในหลายๆก้าวในทุกๆวันนะคะ แม่หมอมองเห็นพลังงานของคุณนะคะจะมีความเจริญเติบโตนะคะก้าวหน้าก้าวไกลทางหน้าที่การงานนะคะมีศักยภาพมีความคิดวิสัยทัศน์ที่ดี นะคะซึ่งมันเหนือกว่าคนที่เขานะคะพยายามที่จะเป็นเหมือนคุณลอกเลียนแบบคุณ แต่เขาไม่มีอัตลักษณ์ความเป็นตัวตนนะคะไม่มีความพิเศษ ที่เหนือกว่าคุณอย่างแน่นอนนะคะแม่หมออยากจะพูดถึงเรื่องนะคะพลังงานคนเราทุกคนนะ จะต้องมีสนามพลังงาน มีพลังงานเป็นของตัวเองที่ส่งออกนะคะ คุณมีความชัดเจน คุณมีอัตลักษณ์ คุณมีความแปลกใหม่ คุณส่งนะคะพลังงานคลื่นดีของคุณออกไป แต่คนคนนั้นเขากลับนะคะเลือกที่จะลอกเลียนคุณอยู่เสมอ โดยที่เขาไม่เคยมีอัตลักษณ์ ไม่เคยมีพลังงานของเขาเองนะคะ ในเรื่องของพลังงานนะคะมนุษย์ทุกคนมีสนามพลังงานเป็นของตัวเองค่ะ สนามพลังงานนี้เกิดจากความคิด ความรู้สึก อารมณ์ สุขภาพ การกระทำ รวมถึงเจตนาที่เราถืออยู่ลึกที่สุดในใจค่ะ แม้เราจะมองไม่เห็นสนามพลังงานนี้ด้วยตาเปล่า แต่สนามพลังงานนี้คือภาษาที่ส่งถึงคนรอบตัวค่ะ และเป็นตัวกำหนดว่าชีวิตเราจะเจอสิ่งแบบไหน คนแบบไหน และเหตุการณ์แบบใดค่ะ ความจริงก็คือ มนุษย์แลกเปลี่ยนพลังงานกันอยู่ตลอดเวลา แม้ไม่รู้ตัว 1. พลังงานถูกแลกเปลี่ยนผ่านอารมณ์ ความคิด และการอยู่ใกล้ชิดกัน เมื่อเราอยู่ใกล้ใคร ระบบประสาทของเราจะซิงก์กับเขาโดยอัตโนมัติ อารมณ์ของเขาจะสะท้อนมาที่เรา ความคิดของเขาจะเริ่มตั้งโปรแกรมในหัวของเรา บรรยากาศของเขาจะส่งแรงสั่นสะเทือนมายังใจของเราค่ะ จึงไม่แปลกที่อยู่ใกล้คนเครียดแล้วเราหนัก อยู่ใกล้คนอิจฉาแล้วเรารู้สึกหมดพลัง อยู่ใกล้คนพลังงานดีแล้วเรารู้สึกสดชื่น อยู่ใกล้ธรรมชาติแล้วใจของเราจะสงบ ทั้งหมดนี้คือการแลกเปลี่ยนพลังงานที่เกิดขึ้นจริง และเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ 2. พลังงานจะไหลจากคนพลังงานสูงไปสู่คนพลังงานต่ำอยู่เสมอ กฎก็คือ พลังงานที่ใสกว่า เบากว่า สูงกว่า จะถูกดึงออกไปง่ายกว่า นี่คือสาเหตุที่คนใจดี คนอ่อนไหว หรือคนพลังงานดี มักรู้สึกหมดแรงเมื่ออยู่กับคนที่มีพลังงานลบสะสมอยู่มากๆ ไม่ใช่เพราะโชคร้าย แต่เป็นเพราะสนามพลังงานของเราทำงานอยู่ตลอดเวลาโดยไม่ปิดสวิตช์ค่ะ 3. พลังงานในโลกแบ่งเป็นหลายสนาม และดึงดูดคนที่มีความถี่ใกล้กัน โลกใบนี้ไม่ได้มีพลังงานแบบเดียว แต่เต็มไปด้วยสนามพลังงานเฉพาะกลุ่ม และแต่ละกลุ่มจะดึงดูดคนแบบเดียวกันอยู่เสมอ ตัวอย่างเช่น คนรักการออกกำลังกาย ก็จะเจอกลุ่มคนรักสุขภาพ คนรักการเรียนรู้ก็จะเจอหนอนหนังสือ คนชอบเสี่ยงโชคก็จะเจอผีพนัน คนใจบุญก็จะเจอคนทำความดี คนพลังดีก็จะเจอคนพลังดี คนทุกข์ก็จะเจอคนทุกข์ เพราะพลังงานที่คล้ายกันจำกันได้ และมักรวมตัวกัน ใครอยากรู้ว่าเราเป็นพลังงานแบบไหน ให้ดูว่าคนรอบตัวของเราส่วนใหญ่เป็นแบบใดค่ะ นั่นก็คือสนามพลังที่คุณส่งออกอยู่ตอนนี้ 4 ถ้าอยากเจอใครต้องเป็นคนแบบนั้นก่อน มนุษย์ไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่ต้องการ แต่ดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราเป็นอยู่จริงๆค่ะ ก่อนจะได้เจอคนดี เราต้องเป็นคนที่เลือกพลังงานดี ก่อนที่เราจะเจอคนรักที่ดูแล เราต้องเริ่มรักตัวเอง ก่อนที่เราจะเจอโอกาสดี เราต้องส่งพลังว่าพร้อมรับสิ่งดี เจตนาของเราคือคำสั่งพลังงานที่กำหนดอนาคตทั้งหมด 5. วิธีแก้ ตั้งเจตนาใหม่ เลือกพลังงานดีเท่านั้น การป้องกันการแลกเปลี่ยนพลังงานลบไม่ใช่การหนีโลก แต่เป็นการเลือกคลื่นความถี่ที่ต้องการอยู่ด้วยค่ะ วิธีก็คือ เปิดใจรับเฉพาะพลังงานดี ปฏิเสธสถานการณ์ที่ทำให้ใจอึดอัด ไม่เก็บอารมณ์ ไม่สะสมความรู้สึกค้าง เคลียร์พลังโดยการปล่อย ลืม ให้อภัย รีเซ็ตเร็ว ถ้ารู้สึกไม่สบายกายหรือใจ ให้เดินออกมา ทำงานที่เรารู้สึกดี กินอาหารที่ให้พลังงานชีวิต อยู่กับคนที่ทำให้ใจเบา รับเงินจากแหล่งพลังงานที่ดีเท่านั้น หลีกเลี่ยงการสัมผัสคนที่พลังงานไม่ดีต่อเรา สิ่งเหล่านี้คือการปิดประตูพลังงานลบ และเปิดทางให้พลังงานดีเข้ามาแทนที่ เงินก็มีสนามพลังงาน ต้องเลือกรับเงินพลังดี เงินทุกบาทมีพลังกรรมติดมา เงินจากคนดีมักมาพร้อมความสุข ความเบา และความสบายใจ เงินจากคนใจดำหรือมลทิน จะทำให้พลังของเราแผ่วอ่อนโดยไม่รู้ตัวค่ะ ดังนั้นต้องตั้งเจตนาชัดเจนว่า ฉันจะขายของให้เฉพาะคนพลังดี เพื่อรับพลังดีจากลูกค้าเท่านั้น แล้วเราจะนำเงินนั้นมาสร้างความสุขให้กับตัวเอง เพื่อยกระดับตัวเองให้สูงขึ้น ยกระดับพลังงานให้สูงขึ้น นะคะร่างกายจิตใจและสมองจะเปิดรับเฉพาะสิ่งดีๆเมื่อเราฝึกบ่อยพอนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุนะคะที่แม่หมอเลือกรับนะคะลูกดวงในการดูดวงด้วยนะนะคะลูกดวงที่บอกว่านะคะดูในเรื่องของผิดศีลธรรมแม่หมอไม่ดูนะถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นมือที่สามแอบรักแอบชอบสามีชาวบ้านนะคะหรือภรรยาชาวบ้านนะแม่หมอบอกเลยแม่หมอไม่ดูให้เพราะแม่หมอรับเลือกรับนะคะเงินที่มาจากพลังงานนะเงินก็คือพลังงานพลังงานของคุณก็เป็นนะคุณจะเป็นคนที่เลือกรับเพราะฉะนั้นคนที่เขาต้องการเลียนแบบคุณค่อนข้างยากเพราะพลังงานของคุณสูงมากๆคุณไม่ให้ใครมาแลกเปลี่ยนพลังงานของคุณได้อย่างง่ายดายอย่างแน่นอนนะคะบางคนก็บอกว่านะคะ นะคะแม่หมอตั้งค่าครูนะค่อนข้างแพงหรือเปล่านะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งขอบเขตที่แม่หมอจะเลือกรับเงินนะคะจากคนที่เขา นะคะ มาในพลังงานที่บริสุทธิ์เช่นกัน นะคะ ถ้าคุณนะคะอยากดูดวงกับแม่หมอแม่หมอขอย้ำนิดนึงนะ ถ้าใครนะคะดูในเรื่องของผิดศีลธรรม ถ้าคุณรู้ตัวอย่าหลอกดูกับแม่หมอนะแม่หมอเปิดไพ่มาก็เห็นละนะคะหลายครั้งแม่หมอโดนอย่างนี้นะคะแล้วเปิดไพ่มาก็คือแม่หมอคืนเงินนะ แม่หมอไม่ดูให้นะคะรักคนมีเจ้าของยังไงก็ผิดกันอย่างคำนะคะนี่แม่หมอยกตัวอย่างตัวเองในเรื่องของพลังงานในการเลือกรับเงินเราเลือกรับได้นะคะ ถ้าเราฝึกจนเป็นนิสัยระบบประสาทของเราจะประเสริฐพลังงานลบโดยอัตโนมัติค่ะใจจะไวต่อสัญญาณที่ไม่ดีและถอยออกอยู่ในทันที สมองจะเปิดรับแต่โอกาสดีๆค่ะ จิตจะเชื่อมกับพลังงานระดับสูงง่ายขึ้น เราจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคดีค่ะ นี่คือการยกระดับคลื่นความถี่ให้กลายเป็นสนามพลังงานแห่งโชคดี เหมือนเรานะเหมือนเราเตอร์ที่ปล่อยพลังงานความถี่สูงตลอด 24 ชั่วโมงดึงดูดเฉพาะสิ่งที่ดีเข้าสู่ชีวิต กฎสุดท้ายของสนามพลังงาน เราไม่ดึงดูดสิ่งที่ต้องการแต่เราดึงดูดสิ่งที่เราตั้งเจตนาว่าจะเป็นค่ะ ถ้าอยากชีวิตดีก็ต้องเลือกความสุขให้มากที่สุดถ้าอยากมีโชคดีก็ต้องความรู้สึกดีเป็นประจำถ้าอยากมีคนดีอยู่รอบตัวก็ต้องเลือกอยู่ในสนามพลังที่คู่ควร ชีวิตทั้งหมดเริ่มต้นจากเจตนาภายในหนึ่งเดียวว่า ฉันเลือกพลังงานที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของฉัน และเมื่อเรามอบสิ่งดีไปให้ใคร ให้ตั้งจิตว่า ขอให้ฉันได้รับสิ่งที่ดียิ่งกว่าเดิมกลับคืนมาเพื่อเปิดวงจรพลังงานดีให้ไหลกลับมาหาเรามากขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะ นี่ก็คือนะเป็นพลังงานของคุณ นะเป็นพลังงานอยู่ในระดับที่สูง นะเพราะฉะนั้นคนที่เขาอยากเป็นเหมือนคุณเขาอยากจะแลกเปลี่ยนพลังงานนะให้ได้เหมือนคุณนะคือเขาไม่ได้ส่งพลังงานออก เขาไม่ได้ฝึกในเรื่องของการนะใช้พลังงานซึ่งคุณเป็นคนที่ฝึกนะและเลือกรับเลือกทำพลังงานที่ดีมากๆนะเป็นตัวตนของคุณคนเดียวในจักรวาลนี้ ซึ่งไม่มีใครนะที่จะเหมือนและลอกเลียนแบบได้อย่างแน่นอน เพราะนะเขาต้องการที่จะนะเป็นตัวตนเหมือนคุณ ซึ่งอัตลักษณ์ที่คุณสร้างพลังงานที่คุณส่งออก มันมีคุณคนเดียวเท่านั้นในจักรวาลนี้ค่ะนะคุณโดดเด่น คุณสง่างาม คุณดูดี คุณดูทรงคุณค่า ใครๆก็รัก ถ้าเขาอยากถูกรักเหมือนคุณ ถ้าเขาอยากโดดเด่นดูดีสง่างาม นะคะถูกเคารพเหมือนคุณ เขาต้องสร้างพลังงานของเขา สร้างอัตลักษณ์ สร้างความเป็นตัวตนของเขาขึ้นมานะคะ คนที่คอยลอกเลียนแบบคนอื่น คอยที่จะแลกพลังงานกับคนอื่น ดูดพลังงานคนอื่นตลอดเวลา มันไม่พอค่ะ เพราะเขาไม่รู้จักสร้าง ไม่รู้จักส่ง ไม่รู้จักทำนะคะ คุณเป็นคนเดียวเท่านั้น ในจักรวาลนี้ ในโลกนี้เป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น ตัวตนของคุณนะคะมีความพิเศษที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้ ถึงแม้เขาอยากจะเหมือน เขาก็ไม่มีทางทำได้อย่างแน่นอนนะคะ ว้าวว้าวว้าวค่ะพลังงานของคุณในวันนี้มากๆเลยนะ พลังงานของคนที่นะคะมีบุญภาวาสนาส่งด้วยแหละนะทำการสิ่งใดต่อจากนี้นะนะคะสำเร็จสมหวัง พลังงานเอาชนะศัตรูพลังงานของคุณสวยงามมากๆเลยนะโชคลาภวาสนา พลังงานของคนเรียกทรัพย์นะพลังงานของคนรักคนหลงนะคะสร้างด้วยขอพลังงานไพ่อีก3ใบนะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารกับคุณนะพลังงานของหมายเลข77ค่ะนะคุณจงแน่วแน่กับสิ่งที่คุณทำนะคะคุณเป็นคนที่นะเป็นหนึ่งเดียวของจักรวาลน่ะนั่นที่แม่หมอบอกนะคะคุณมีความแน่วแน่นะคะคุณอย่าหวั่นไหวนะคะไม่ว่าสิ่งใดที่จะมาขวางทางคุณต่อจากนี้นะคะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่คอยช่วยเหลือคุณอย่างแน่นอนนะคะคุณมีพลังที่มันอยู่ภายใน คุณมีสนามพลังงานที่แข็งแกร่งมากๆนะที่มันอยู่ภายใน และไม่สามารถที่จะมีใครนะคะมาแลกเปลี่ยนสนามพลังงานของคุณได้ คุณเลือกนะคะในสิ่งที่ดี เลือกคบคนที่ดีนะเลือกให้ตัวเองอยู่ในพลังงานที่ดีนะคะคุณจะเจอจังหวะชีวิตที่ดีต่อจากนี้อย่างแน่นอนนะคะบางคนที่เขาอยากเหมือนคุณเขาก็มองว่าคุณนะได้จังหวะชีวิตที่ดีอยู่เสมอ ได้โอกาสที่ดีอยู่เสมอนะคะได้ถูกยอมรับอยู่เสมอเสมอนะคะเพราะคุณเป็นคนที่เพียรพยายามนะเป็นคนที่มีตัวตนที่แท้จริงเป็นของตัวเอง มีจุดยืนที่เป็นของตัวเองนะคะมีลักษณะมีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์ที่เป็นของตัวเองที่ชัดเจนมากๆนะคุณถูกยอมรับเนื่องด้วยความเป็นคุณค่ะ ความดีของคุณความเก่งของคุณความสามารถของคุณ มันพิสูจน์ตัวตนนะคะให้คนทั้งโลกเยอะไป เอาคนทั้งหมดที่คุณรู้จักนะทั้งวงสังคมของคุณนะเขาได้ชัดเจนในความสามารถของคุณอย่างแน่นอนนะคะ การประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณ การถูกยอมรับนะคะมันก็ทำให้เขานะคะหวั่นไหวโอ้นะคะไม่อยากสู้ในทางของตัวเองแล้วนะคะไม่ได้รับการยอมรับสักทีนะคะก็เลยนะอยากที่จะแน่วแน่นะตั้งใจที่จะเป็นอย่างคุณแต่แม่หมอมองว่า ถ้ามันเป็นพลังงานของคนที่เขามองคุณว่าเป็นไอดอลอยากประสบความสำเร็จอย่างคุณอยากเป็นเหมือนคุณนะคะมันก็เป็นในสิ่งที่ดีเพราะคุณนะคะได้ทำบุญละนะคะได้ทำบุญได้ทำให้คนคนนึงนะคะเขาได้เห็นแสงสว่างในตัวของคุณและอยากเป็นอย่างคุณถ้าคุณเป็นคนจิตใจดีเป็นคนที่นะคะแค่ในเรื่องของการถือศีลการปฏิบัติศีลการปฏิบัติธรรมเขาก็อยากที่จะเป็นอย่างคุณเขารู้สึกว่าการหันหน้าเข้าสู่ทางธรรมอย่างคุณเนี่ยการหันหน้าเข้าสู่พลังงานสมาธิอย่างคุณเนี่ยหูชีวิตได้ดีมากๆนะเขาก็ทำเช่นเดียวกันกับคุณนี่คือพลังงานที่ดีมากๆคุณเป็นแสงสว่างคุณเป็นแสงนำทางที่เขาอยากทำดีเหมือนคุณค่ะแต่มีพลังงานอีกนิดหน่อยนะคะที่เขาอิจฉาคุณนะคะและไม่พยายามที่จะทำอะไรไม่พยายามอยู่ในพลังงานที่ดีนะคะอยู่ในพลังงานที่มืดบอดนะอันนั้นมันก็คือนะคนที่เขานะยังคิดไม่ได้เนาะจงมีเมตตาจิตต่อเขานะคะแล้วก็คิดซะว่านะฉันก็เป็นไอดอลให้กับคุณนั่นแหละนะคะถ้าเขาอิจฉาคุณนะคะแล้วเขาคิดล้มคุณขึ้นมาเนี่ยโอ้คนคนนี้นะคะจะมีภัยใกล้ตัวนะภัยจะเกิดที่ตัวเขาทันทีถ้าเขาริษยาและอยากเหมือนนะคะก็ถือซะว่าเราเป็นไอดอลให้เขาแต่ด้วยความริษยาของเขาถ้าเขาทำร้ายคุณนะคะโดยวิธีต่างๆไม่เป็นไรค่ะนะคะเดี๋ยวเขาจะได้รับกรรมของเขาอย่างมหันต์อย่างแน่นอนเนาะนะคะ พลังงานของนะคะ อวัสยักษ์นะคะอุ้ยการกลับใจโอ้พลังงานของคนริษยานะคะเขาเห็นในคนงามความดีของคุณนะนะเห็นความแน่วแน่ของคุณน่ะเขาก็กลับใจนะคะขออภัยนะคะกลับใจกลายเป็นพิษก็มีนะคะพลังงานของสุริยเทพนะคะคุณคือคนเดียวในจักรวาลนี้ แม่หมอบอกแล้วพลังงานหมายเลขหนึ่งพลังงานของสุริยเทพพลังงานของ The Sun นะคะพลังงานของพระอาทิตย์ค่ะ ก็คุณคือหนึ่งเดียวนะคะคุณมีความมั่นใจคุณมีความมุ่งมั่นที่ดีชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คนที่เขานะคิดไม่ดีกับคุณเขาก็กลับใจอะยอมในคุณงามความดียอมในพลังของคุณนะยอมให้คุณเป็นหนึ่งนะคะเขาก็จะกลับตัวมองคุณเป็นไอดอลนั่นเองนะเลือกทำในสิ่งที่ดีที่คุณทำนะคะคุณน่ะแม่หมอมองว่าการที่เขาอยากเป็นเหมือนคุณ นะคะเพราะคุณน่ะมีดีมากมายในตัว ที่เขานะ อยากเป็นเหมือนคุณนั่นแหละแม่หมอมองว่าดีนะ ถ้าเขา นะเลือกที่จะ ถือศีลปฏิบัติธรรมคิดดีทำดีสร้างพลังงานดีนะคะส่งออกคือเขาคิดทำในสิ่งที่ดีอะนะจับใจนะคนที่ริษยาคนที่แข่งแย่งแข่งขันก็กลับใจนะคะศึกษาคุณเข้าใกล้คุณนะเหมือนพลังงานของคุณนะมันแข็งแกร่งมากๆอ่ะมันทำให้เขานะคะอยากเป็นคนที่ดีขึ้นนะอยากเป็นเหมือนคุณอยากเป็นคนที่ดีเหมือนคุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิตแต่ก็นะคะกลับใจไม่อิจฉาคุณก็มีนะพลังงานของคุณนะทำให้ คนที่เขาคิดไม่ดีนะคะอิจฉาศัตรูกลับใจอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะคนที่เขาเห็นคุณเป็นนะคะ แสงสว่างอยู่แล้วอะคุณก็คือแสงนำทางให้กับเขานั่นเองนะคะ พลังงานของสุริยเทพเนาะคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงนะคะ ด้วยพลังงานแห่งคุณงามความดีที่สร้างสมมานะมันมีออร่ามีราศีนะคะมีลักษณะพิเศษที่ไม่มีใครสามารถเลียนแบบคุณได้นะคะเขาจะเลียนแบบท่าทางคุณแต่เขาก็ไม่มีออร่านะคะอย่างคุณนะเลียนแบบการแต่งตัวอย่างคุณก็ไม่มีออร่าอย่างคุณนะเพราะฉะนั้นเขาก็เปลี่ยนแนวคิดนะคะจากที่นะคะแอบเลียนแบบนะคะก็เป็นการที่ศึกษาขอคำแนะนำนะพัฒนาตนพัฒนาตัวนะเข้าสู่เส้นทางที่ดีเช่นเดียวกับคุณแม่หมอเห็นพลังงานของคุณเป็นผู้นำนะคะ ชักจูงเหมือนเปลี่ยนใจนะคะให้คนที่เขาคิดไม่ดีคิดร้ายนะคะกลับใจกลับตัวทำในสิ่งที่ดีคิดดีก็มีด้วยนะคะ โดดเด่นเนาะนะคะโดดเด่นพลังของคุณแรงมากนะสนามพลังงานของคุณนะคะรุนแรงมากๆวิแม่หมอนะคะจะเปิดไพ่สำรับนี้กับคุณ นะคะชื่อคะเนตราชาแม่หมอเพิ่งได้มาจะเปิดให้กับคุณคลิปนี้คลิปแรกเลยนะผู้ที่นะใครๆก็อยากเหมือน นะองค์พระพิฆเนศอยากจะบอกอะไรคุณสำหรับนี้สวยมากนะคะ แต่แม่หมอได้คุยกับไพ่แล้วแหละ ทำความรู้จักกันแล้วสนิทกันแล้วแต่หาทางเปิดไม่ได้ <laughs> อันนี้นะคะสวยมากนะคะเผื่อใครอยากไปตำนะ นะคะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทไหม แม่หมอจำไม่ได้เดี๋ยวกันนะเพราะแม่หมอใช้ในเรื่องของ พอยต์อะไรด้วยนะคะ สวยมาก นะคะ ราคาเต็มน่าจะ 2,000 กว่าบาทนะแต่แม่หมอใช้พอยต์ใช้อะไรในการ ลดด้วยนะคะ ก็เลยจำราคาที่มันแน่นอนไม่ได้เนาะ นะคะไพ่สำหรับนี้อยากบอกอะไรคุณนะคะผู้ที่นะคะใครๆผู้ที่นะคะ เป็นไอดอลกับผู้คนแล้วกันเนาะ นะจนทำให้นะคะมีคนอยากเป็นเหมือนคุณนั่นแหละ นะคะผู้ที่นะคะมีสนามพลังงานอันแรงกล้าพลังงานของพระอาทิตย์นะการเจิดจรัสนะการได้รับเกียรติการได้รับการยกย่องอุ้ยพลังงานไพ่คุณดีมากนะคะส่วนอีกทีหนึ่งอะน้อมรับพลังงานไพ่ไปได้เลยนะ พลังงานพระพิฆเนศอยากจะบอกอะไรคุณนะคะพลังงานของการจมดิ่ง นะคะและพลังงานของการนะคะปรีชาญาณ อุ้ยคุณมี นะคะปรีชาญาณมากๆนะและพลังงานของนะการชราใจค่ะ และเป็นพลังงานของการเกิดใหม่ นะแม่หมอมองเห็นพลังงานของคุณเป็นคนที่มีสติปัญญานะคะมีปรีชาญาณที่สูงมากๆนะคะเป็นแสงอาทิตย์เป็นแรงบันดาลใจนะคะให้กับใครหลายๆคนที่เขานะมีสภาวะแห่งความจมดิ่งอยู่นะคนที่เขานะคะรู้สึกชะล่าใจนะคะรู้สึกถึงพลังงานของคนที่อ่อน หรือตกอยู่ในความจมดิ่งเหมือนคุณเป็นแสงเป็นนำทางนะคะเป็นกำลังใจความโดดเด่นของคุณความเป็นคุณนะตอนนี้เวลานี้ความเป็นนะคะเดอะซันของคุณเนี่ยมันทำให้ใครหลายๆคนนะเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นแรงบันดาลใจที่เขาปรารถนาที่จะเป็นเหมือนก็คือไอดอลก็มีนะคุณเป็นแสงสว่างทำให้ใครหลายๆคนนะเกิดนะแรงปรารถนาในใจ นะคะอยากที่จะ ใช้ชีวิตให้มันดีขึ้นใช้ชีวิตให้มันถูกที่ถูกทางถูกศีลถูกธรรมนะนะคะคุณทำให้คนที่เขาจมดิ่งหรือรู้สึกนะคะติดกับดักในวงเวียนแห่งนะคะโทสะโมหะรักโลภโกรธหลงความอิจฉาริษยาต่างๆนานา นะพลังงานของคุณตอนนี้เปลี่ยนใจให้เขาเหล่านั้นอยากเป็นคนใหม่นะคะอยากมีนะคะปีชาชาญนะคะ อยากมีปีชาชาญนะที่ดีเหมือนคุณมีวิสัยทัศน์มีความฉลาดนะคะมองโลกที่ดีอย่างคุณนะคะคุณเป็นแสงนะคะคุณเป็น light worker ที่นำทางเขาเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่คนในหมู่มากเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนเฉพาะในกลุ่มคนของคุณในสังคมของคุณคนที่เขาเคยริษยาคนที่เขาเคยติดอยู่กับดักนะในความชราใจจมดิ่งอยู่กับความทุกข์ใดๆคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่เป็นแสงนำทางให้เขากำเนิดเกิดใหม่พลังงานของคุณนะคะเป็น The Sun ส่งออกนะคะความสุขความหวังและเป้าหมายชีวิตใหม่ให้กับพวกเขาทำให้พวกเขาอยากมีชีวิตที่เหมือนคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นและเขาก็จะพัฒนาพลังงานนะคะไปในทิศทางที่ดีเช่นกันกับคุณค่ะคุณเป็นไอดอลที่ทำให้ใครๆก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นคุณเป็นไอดอลนะคะที่ทำให้คนที่เขาริษยาคุณก็ยังเปลี่ยนใจนะคะเข้าสู่พลังงานที่ดีนะคะคุณเป็นผู้ที่นะเข้าสู่พลังงานทางด้านจิตวิญญาณอย่างเต็มตัวแล้วนะนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งพลังงานของคุณนะคะการให้กำลังใจคนการแนะแนวเส้นทางการนะคะทำให้คนอยากเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะนี่คือพลังงานตัวตนของคุณนะคุณจะกำเนิดเกิดใหม่นะคะได้รับสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่ดีนะเชื่อในจิตวิญญาณภายในของคุณจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอนพลังงานของคุณเกิดมาเป็นผู้นำเกิดมาเป็นนะคะคนที่มีแสงที่เจิดจรัสมากๆเลยคุณจะเรียกว่าอะไรก็ได้นะคะผู้นำทาง light worker หรือใดๆก็ได้นะถ้าคุณชอบน้อมรับพลังงานวันนี้นะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยรับพลังงานนะจากหน้าไพ่ส่งสำรับนี้ไปได้เลย